เรื่องหนึ่งนะคะที่มีการเขียนโพสต์บ่นๆหรือว่าโพสต์ภาพที่จะแจ้งเหตุในโซเชียลมีเดียเนี่ยเยอะมาก กรณีของป้ายสีฟ้า รถยนต์ป้ายสีฟ้า รถยนต์ป้ายสีฟ้าที่ว่านี้ค่ะ เป็นกรณีของการนำรถจากประเทศจีนผ่านเส้นทาง R3A เข้ามายังประเทศไทยนะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดปัญหาการจราจรในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายอยู่บ่อยครั้งค่ะเช้านี้ไปดูที่จังหวัดเชียงรายกันนะคะ ที่นั่นเตรียมที่จะออกมาตรการในการรับมือนักท่องเที่ยวชาวจีน ที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมากค่ะ โดยจะให้นักท่องเที่ยวทำประกันภัยแล้วก็ศึกษากฎการจราจรหลังจากที่พบว่าเกิดปัญหาการจราจรและอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งค่ะ นายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนนำรถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งการจราจรในประเทศไทยนั้นแตกต่างจากประเทศจีน เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ จึงขอความร่วมมือกับนักท่องเที่ยวให้มีการทำประกันภัย เพื่อในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุจะได้มีเจ้าหน้าที่มาดูแล และเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆทั้งด้านการสื่อสารและปัญหาด้านกฎหมายค่ะ ขณะที่กรมการขนส่งทางบกกำลังร่างระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการนำรถต่างประเทศเข้ามาในประเทศ โดยเฉพาะรถจากจีน ทางจังหวัดขอความร่วมมือกับบริษัทประกันภัย ให้มีการลดระยะการทำประกันภัย จากเดิมที่มีระยะความคุ้มครองตั้งแต่ 6 เดือนถึง 1 ปี ให้ลดระยะเวลาเหลือ 30 วัน ซึ่งทางบริษัทประกันภัยกำลังอยู่ระหว่างการหารือกับกรมธรรม์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้าสู่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากค่ะ